สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้คลิปนี้มาอัปเดต กรุ๊ปต้นไม้ที่เรากำลังจะผสมกันสนุกสนุก ชุดแรกนะครับ นี่ชุดนี้ออกดอกมา กันหมดแล้วนะครับ เราก็จะมี อันนี้ต้นนี้ ออนาโตจับคู่กับไทเกอร์นะครับ กลายเป็นเสือแบบนี้ใบสีเข้มๆแบบนี้นะฮะ อ่าตัวนี้เป็นวูดินี่นะครับของลิซ่านะครับกำลังเริ่มออกดอกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะอีกวันสองวันเราน่าจะได้ผสมกัน ต้นนี้ไม่มีลายด่างเลยนะครับ อันนี้แต่ว่าเราก็เอามาใช้เป็นเกสรตัวผู้ได้นะครับ อ่าตัวนี้ Red Zeppelin นะครับ อันนี้ออกดอกมา สามสี่ ดอกแล้วนะฮะ ได้เอาเกสรตัวผู้จากต้นนี้ไปใส่หลายต้นแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมารอดูว่า ใบเขาจะเป็น ลูกๆที่ออกมาใบจะได้จุดแบบนี้ไหมนะครับ ต้นนี้ก็คือ Ritzy Red นะครับ ต้นเล็กนิดเดียวเองนะฮะ นี่เป็นไม้ไม้ mini compact เรียกว่าเรียกว่ามินิดีกว่าอ่ะ ก็ มีดอกออกมา นี่คิดว่าน่าจะวันนี้น่าจะเป็นดอกสุดท้ายนะฮะที่ได้ที่ได้จับผสมไปดอกตรงกลางเนี่ยนะฮะ อันนี้น่าจะดอกสุดท้ายของวันนี้ของต้นนี้แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้ช่อดอก น่าจะได้อยู่ราวๆประมาณสักสิบดอกเท่านั้นเอง เก้าถึงสิบ ดอกนะครับ ต้นนี้เป็น Golden Peasant นะครับ แล้วก็ Lilliputiana นะครับ ออกดอกมา อันนี้จับไปแล้ว น่าจะเหลือ น่าจะเหลือดอกให้เราได้เขี่ยเกสรกันอีก น่าจะสัก สามถึงสี่ ดอกนะฮะ เห็นมีม่วงๆกำลังขึ้นมาอยู่นะครับ ของวันนี้เราก็ เขี่ยตัวนี้ใส่เข้าไปที่เสียบอยู่ตรงนี้นี่นะฮะนี่ เสียบก้านนี้เข้าไป นี่นะครับ อ่า ต้นนี้เป็น ไฟบอนสเตรียอาต้านะครับ อ่าอันนี้ผมก็ลองแบบไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยลองขำๆเลยนะฮะ ก็ ต้นตอนแรกคิดว่าอันนี้น่าจะติดแต่จริงๆแล้วกลายเป็นว่าต้นที่ติดดอกคือหน่อข้างบนนะฮะแล้วก็ต้นนี้มีต้นนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพอผมลองเปิด เกสรดูเนี่ยนะครับก็พบว่าข้างในเนี่ยเกสรตัวเมียไม่มีนะฮะมีแต่เกสรตัวผู้นะครับแล้วก็เกสรตัวผู้ก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีผงด้วยนะฮะผมก็เลยว่าคิดว่า อาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งหรือ เขาน่าจะใช้ ผสมเป็นเกสรตัวผู้และเป็นเกสรตัวเมียไม่ได้นะครับอันนี้ดอกก็เหี่ยวไปเลยโดยที่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะนี่นะฮะคิดว่าน่าจะน่าจะไม่ติดฝักด้วยเพราะว่าไม่มีเกสรตัวเมียเลยตัวนี้นะครับที่ลองที่ลองเขี่ยออกมาดูนะครับนี่ไฟบอนสเตรียต้านะครับ จริงๆแล้วต้นนี้มันโดนแดดจัดไปหน่อยมันก็เลยดูจะซีดๆไม่ไหม้แบบนี้แต่จริงๆถ้าเลี้ยงแดด ถ้าเลี้ยงสแลน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสีชมพูนะฮะแล้วก็ลายตัดสีขาวแบบนี้สวยมากๆเลยนะครับนี่ ไฟบอนสเตรียอาต้านะครับราคาไม่แพงด้วยต้นนี้ อ่าสีชมพูนะใครชอบไม้สีชมพูต้นนี้ ใช้ได้เลยสวยสุดๆนะครับ แล้วก็ สุดท้ายอันนี้มีคอมแพคต้าที่ ติดดอกออกมาอันนี้จิ้มไปแล้วห้าดอก จริงๆแล้วมันก็เป็นไม้ธรรมดานะครับไม้แบบเบสิกพื้นฐานเลยซึ่งผสมไปอาจจะไม่สวยก็ได้นะครับแต่ก็ ไหนๆก็ติดดอกแล้วนี่เราก็ลองดูสักหน่อยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ คิดว่าพรุ่งนี้ดอกที่เป็นสีม่วงๆอันเนี้ยพรุ่งนี้สีม่วงๆอันนี้น่าจะบานนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาลองจับเกสรตัวอื่นเข้าคู่กันอีกทีนะครับอันนี้ก็จิ้มไปแล้วห้าอัน ส่วน เวลาที่เขี่ยเกสรจากต้นอื่นเข้ามาใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะผมก็จะนี่ฮะอย่างที่บอกเลยเขียนแท็กเข้าไปก่อนว่า อันนี้มาจากอะไรอย่างเช่นอะดอกอะดอกนี้ข้างหลังสุดมาจาก Red Zeppelin ใช่ไหมครับก็เขียนชื่อเกสรตัวผู้เข้าไปที่ที่แท็กเขาแล้วก็เสียบเข้าไปที่ ช่อดอกตรงนั้นนะฮะกดเข้าไปลึกๆนิดนึงนะครับให้ให้ดอกเขาเนี่ย หนีบเอาไว้นะฮะทีนี้พอเวลาที่ฝักต้นนี้เขาสุกแล้วแล้วได้เมล็ดเนี่ยนะฮะพอเรามาแกะออกมาแล้วก็มาค่อยๆค่อยๆใช้ฟอร์เซปจับนะฮะแล้วก็ดึงขึ้นมานิดนึงพอดึงหลุดออกมามันก็จะมีแท็กเนี่ยติดมาทำให้เรารู้ว่า ฝักนั้นน่ะเป็นลูกผสมของอะไรก็จะเป็นคอมแพคต้าผสมกับหนึ่ง สอง สาม สี่ตามนี้กันออกไปนะฮะเพื่อจะได้ไม่งงนั่นเองนะครับทำสนุกสนุกยังไม่ต้องซีเรียสมากนะครับนี่อันนี้ทำสนุกสนุก ไหนมาดูที่ ออนาโต้ X Tiger กันนะฮะอันนี้ผสมไปแล้วห้าดอกดอก เริ่มออกมาเป็นดอกเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกนี้ก็จับคู่ไป ไม่รู้ว่าลูกจะออกมาเป็นยังไงอาจจะไม่สวยสักต้นก็ได้นะครับใครจะไปรู้อันนี้ หรือว่าอาจจะสวยสักหนึ่งต้นโหได้หนึ่งต้นก็ดีใจละนะฮะ แต่ว่า ลูกของฝักเมล็ดอันเนี้ยต่อให้เราเอาไป ลงเพาะลงปลูกยังไงเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่ได้ต้นที่มีลายด่างออกมาเลยนะครับเพราะว่าอันนี้นี่ต้นแม่เนี่ยเห็นไหมฮะต้นแม่ไม่มีไม่มีด่างเลยนะครับแล้วก็ตรงฝัก ตรงฝักด้านล่างตรงนี้เป็นลายสีเต็มเลยไม่มีไม่มีขีดด่างโผล่ออกมาเลยดังนี้ดังนั้น เมล็ดของอันเนี้ย เอาไปปลูกยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะเขาก็จะไม่ไม่ออกลูกด่างมา หรืออาจจะออกก็ได้ไม่แน่นะฮะแต่ว่าตอนที่ลองทำมาหลายหลายชุดเนี่ยก็ไม่มีไม่มีด่างสีขาวติดออกมาเลยสักต้นเดียว อ่าอันนี้ออนาโต้ไทเกอร์ ตรงจุดที่ ตรงจุดเนี้ยที่ผมเอาต้นไม้มาวางผสมเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยเป็นจุดที่ผมจะไม่รดน้ำนะฮะ หรือว่ารดน้ำไม่ถึงนะครับ ก็เวลาเพราะว่าเวลาที่เราจะผสมเนี่ยเราต้องระวังมากๆไม่ให้ ตรงเกสรทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียตรงเนี้ยเปียกน้ำ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเปียกน้ำเนี่ยนะฮะ เราจะไม่สามารถเขี่ยผง เนี่ยมาผสมกันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ เทน้ำในถ้วยตรงกลางเนี่ยทิ้งออกไป ผมเหลือไว้นิดเดียว คาตรงโคนตรงนั้นเอาไว้นิดเดียวนะฮะ อย่าให้น้ำท่วมดอก เพราะว่าถ้าน้ำท่วมดอกก็อย่างที่บอกนะครับ มันเกสรเนี่ยมันก็จะเปียก เราก็จะผสมอะไรไม่ได้เลยนั่นเองนะครับ นี่ต้นนี้ต้นนี้เทน้ำไปหมดเลย เนี่ยเหลืออยู่ข้างล่างนิดเดียวนะครับ แค่ให้เขาพอจะ ดำรงชีวิตได้มีน้ำกินไม่ให้ไม่ให้ต้นมันแห้งนั่นเองนะครับ อันนี้นี่อันนี้เราเดี๋ยวก็มาเขี่ยแต่ว่าแต่ต้นนี้ผมไม่ได้ผสมเลย เพราะว่าอย่างที่บอกคือ ตรงนี้มันเป็นสีขาว ถึงผสมติด แต่ว่าเมล็ดที่เอาไปเพาะมันก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่มันจะเป็นสีขาวนะครับ ดังนั้นก็เลยไม่คุ้มนะฮะ อย่าก็ ไม่ลองไม่ลองเพาะดีกว่า เคยทำแล้ว แล้วมันขาวหมดทั้ง ทั้งชุดเลยนะครับ ก็คือต้องไถทิ้งหมดเลย กลบทิ้งหมดทุกต้นเลย นั่นเอง อ่า อันนี้ก็หวังว่าจะได้เป็น หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับ สำหรับใครที่ปลูกสับปะรดสีแล้ว บังเอิญว่าเขาติดดอกนะฮะ ได้ดอกและลองผสมกันดูสนุกสนุกนะครับ เราอาจจะได้ สับปะรดสีที่ สีแปลกๆ หรือว่าทรง แปลกๆ ลวดลายแปลกๆ เป็นเอกลักษณ์ของเราออกมาก็ได้นะครับ ก็ให้เลือก ลองเลือกต้นพ่อกับต้นแม่ดูนะครับ มาผสมกันนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเลือกมีลาย อันนี้ อันนี้ผมก็กะว่า มันถ้าไม่แดงก็อาจจะขอเป็นคอมแพคเล็กๆแบบนี้นะครับ อ่า ส่วนอันนี้ก็ กะว่าถ้าไม่อะไรก็ขอให้มีลายจุดแดงๆแบบเนี้ย ไปติดอยู่ที่ต้นลูกแล้วกันนะฮะ อยากรู้ว่าจะได้ไหม นะครับ นี่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะฮะ ส่วนตัว ตัวดอกที่ ที่ผสมไป อย่างเงี้ย ก็กว่าเมล็ดเขาจะสุกนะครับ ให้เรามาเก็บได้เนี่ยก็ กินเวลาคร่าวๆประมาณ สองถึงสาม เดือนนั่นเอง ก็เดี๋ยวอีก สองถึงสาม เดือนหลังจากนี้นะฮะ เราก็ค่อยมา อ่า มาดูว่าเมล็ดเนี่ยเขาฝักเขาบวมหรือยังนะครับ ถ้าบวมแล้วเห็นเป็นสีขาวๆ เป็นฝักสีขาวๆข้างล่างใหญ่ๆ นั่นก็แสดงว่าโอเคเราผสมติดเรียบร้อย เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บฝักเอาไปลอง เพาะกันต่อนั่นเองนะครับ อ่า คลิปนี้เดี๋ยวผมไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูสับปะรดสีกันต่ออีกนะฮะ โห มีสวยๆอีกเยอะเลยนะครับ เรียกว่า เลี้ยงกันเท่าไหร่เนี่ยก็ มีพื้นที่เท่าไหร่ก็น่าจะไม่พอนะฮะ เพราะว่าพวกเขานี่สวยจริงๆนะครับ ลายก็เยอะนะฮะ ใบก็สวย หนามก็สวยนะฮะ สวยจริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับ กด กดไลค์นะฮะ กด Subscribe ช่องกันนิดนึงนะครับ จะได้ อ่า มีคลิป สับปะรดสีออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ